พายุฤดูร้อนพัดเข้าหมู่บ้าน หลังคาเปิดกว่า 10 หลังคาเรือน ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้าน เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายประมาณ 10 หลังคาเรือน ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้าน ทางเจ้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือในวันนี้ นั้น ชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่บ้านนายอ ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ช่วยกันสำรวจพร้อมเก็บซากวัสดุและสิ่งของหลังจากเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ทำให้ชาวบ้านหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 9 ที่มีบ้านและได้รับผลกระทบพังเสียหายกว่า 10 หลังคาเรือน ในขณะที่บ้านบางหลังนั้นถูกลมพายุพัดทำให้หลังคาปลิวหายไปทั้งตัวบ้านไปทั้งหลัง จากการเปิดเผยของนายสมโพชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านนายอ ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุนั้นคือช่วงบ่ายของวันที่ 7 มีนาคม 2565 เวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้มีกลุ่มเมฆตั้งเขามาในพื้นที่ หลังจากนั้นก็ได้เกิดลมพายุกระโชกแรงโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงพายุจึงสงบลง และก็พบว่ามีบ้านของชาวบ้านหลายหลังที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น ส่วนไฟฟ้านั้นยังคงใช้งานไม่ได้ เพราะมีเสาไฟฟ้าหักก่อนทางเข้าหมู่บ้านประมาณ 4 ต้น ซึ่งในวันนี้ทางการไฟฟ้าของอำเภอดอนตาลก็จะเข้าไปทำการแก้ไขให้ใช้งานได้ในส่วนของการช่วยเหลือ สำหรับในเบื้องต้นช่วงค่ำที่ผ่านมาทางเจ้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพื่อรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนแล้วครับ นิว 24 สถานีประชาชน เดวิดโชคชัย ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน